สวัสดีค่ะ ครูรักนะคะ เทรนเนอร์จาก Physique ห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกาย ห้า นาทีเพื่อร่อง สิบเอ็ด ค่ะ โดยที่คลาสนี้จะเน้นการออกกำลังกายหน้าท้องนะคะ โดยเฉพาะ oblique ของเราเพื่อสร้างร่อง สิบเอ็ด กระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเอง อุปกรณ์ที่เราใช้เป็นเพียงแค่mat โยคะหรือ mat พิลาทิสใช้ได้หมดเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Everybody bring your hands behind your head. มือสองมือหลังศีรษะนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ flat back abs นะคะ Lift your chest, peel shoulder blade off the floor. เราจะยกศีรษะขึ้นหลังบนลอยขึ้นจากพื้น และเริ่มต้นจาก crunch ขึ้นมาเลยค่ะ Exhale up, inhale down, left, lower, up one inch, down one inch, up, down. หลังยังคงเป็น neutral spine ต่อเนื่องนะคะ จับความรู้สึกไปที่ท้องส่วนบนส่วนกลาง เป็นตัวยกหัวไหล่ยกหลังลอยจากพื้นนะคะอ่ารู้สึกได้หน้าท้องทำงานมากขึ้น หายใจออกส่งแรงขึ้นไป up inch, down inch, up and down. Alright, from here, lift your both legs up to the tabletop. ค่อยๆ ยกสองขาขึ้น เก้าสิบ องศาค่ะ หัวเข่ากับสะโพกอยู่ในแนวเดียวกันนะคะอ่าเราเรียกว่า tabletop นั่นเองค่ะ up inch, down inch ขึ้น หนึ่ง นิ้วลง หนึ่ง นิ้วนะคะ รู้สึกได้ท้องบนและท้องกลางทำงานต่อเนื่องมากขึ้นค่ะอ่าหายใจออกยกขึ้นหายใจเข้าผ่อนลงค่ะ up and down ขออีกสี่ทีตรงนี้ค่ะ four more สี่ สามค่ะ สองค่ะ ยกขึ้นค้างไว้ด้านบน ค่อยๆ เหยียดขาออกไปด้านหน้า งอเข่ากลับมาค่ะ ยืดขาออกยาว out for two bend your knee in for two ค่ะ รู้สึกได้นะคะที่ท้องด้านล่างเริ่มทำงานมากขึ้น เวลาเรา move ในท่านี้ เราจะใช้ต้นขาเป็นตัวผลักออกไปด้านหน้า เพราะนั้นท้องล่างเริ่มทำงานมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังคือ lower back ของเราหรือหลังล่างของเรา อย่าให้มันแอ่นลอยขึ้นจากพื้นค่ะ เราเกร็งท้องด้านล่างต้านไว้ out and out and in. Alright, single time หนึ่งออก หนึ่งเข้า จังหวะเปลี่ยนนะคะ เป็นจังหวะเดียวออกและเข้า หายใจออกส่งแรงขึ้นไปค่ะ exhale inhale หายใจออก หายใจเข้า up and down ขึ้น ลง โอเค แล้วค่อยสี่ทีตรงนี้ค่ะสี่ค่ะ ตอนนี้ท้องบนท้องกลางทำงานนะ รวมถึงท้องล่างทำงานในเวลาเดียวกัน ครั้งสุดท้าย hold your leg out flex ข้อเท้าค่ะ โอเค ทุกคนยืดขาค้างไว้แล้ว shuffle ค่ะ ลันลันลันโอเค option ในท่านี้ใครได้ ยืดแขนออกมาด้านข้างค่ะ Challenge taker bring your arm beside of your body lift your chest pull shoulder blade a little bit higher โอเค ออกแรงยกตัวขึ้นมาสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง เกร็งท้องมากขึ้น สิบ ค่ะ เก้า ค่ะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง กอดเข่าที่หน้าอกค่ะ Rock your body side to side ค่ะ โอเค เราจะ continue ต่อในส่วนของ oblique ท้องด้านข้างนะคะ Both legs up ค่ะ to the ceiling diamond shape leg ปลายเท้าประกบกันหัวเข่าแยกออกจากกันเล็กน้อยแบบนี้เลย อ่าขาขวาลดลงด้านล่างค่ะ และยกกลับขึ้นมาค่ะ Right leg down for two right leg up for two โอเค keep going ค่ะ down down up up ลง ลง ขึ้น ขึ้น จากนี้ลงค้างไว้ด้านล่างค่ะ โอเค สองมือหลังศีรษะค่ะ แล้วเรา twist upper body บิดจากลำตัวท่อนบนนะคะ ไปหาหัวเข่าด้านซ้าย ไปหาต้นขาด้านซ้ายค่ะ Bring your right shoulder to the left knee going twist down twist a little bit faster เร็วขึ้นนะคะ up down up down จากนี้ add on ค่ะ pull your leg apart สองขาดึงออกจากกันนะคะ ดึงออกจากกัน เพราะนั้นท้องด้านข้างทำงานไม่พอ เรารวมไปถึงหน้าท้องด้านล่างด้วยค่ะ โอเค หายใจออกส่งแรงออกไป บิดตัวไปทางด้านซ้ายต่อเนื่อง อ่า option ในท่านี้เราค่อยๆ ยืดแขนขวาออกนะคะ รู้สึกได้oblique ขวาทำงานต่อเนื่องมากขึ้น นั่นแหละค่ะ ดีมาก หายใจออกส่งแรงเลย Give me eight second แปดทีค่ะ แปด เจ็ด ค่ะ หก ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง กลับมาตรงกลางค่ะ สลับด้านขาซ้ายลดลงค่ะ และดึงกลับขึ้นมาค่ะ ช้าๆ down and down up and up โอเค ลงและลง สามารถใช้สองมือนะคะ ประคองหลังศีรษะและยกตัวขึ้นมาค้างไว้ได้เลยนะคะ You can stay with your chair with your lift your head นะคะ ขึ้นมาค้างไว้ได้เลยค่ะ โอเค a little bit faster down left ลงและขึ้นค่ะ ขออีกสี่ทีตรงนี้ค่ะ สี่ สาม สอง ทุกคน hold your left leg down ขาซ้ายค้างไว้ บิดตัวทางด้านบนค่ะ Twist your upper body นะคะ to the right side เอาตัวด้านบนบิดไปหา ปิดไปปิดไปทางขวานะคะ ให้หัวไหล่ซ้ายส่งไปหาหัวเข่าด้านขวานั่นเอง โอเค เร็วขึ้น faster go twist twist พร้อมแล้วค่ะ add on นะคะ ดึงขาออกจากกันค่ะ pull your leg apart ค่ะ มาท้องด้านล่างนะคะ รวมไปถึงเลข สิบเอ็ด ทางด้านซ้ายทำงานไปด้วย Option นะคะ ยืดแขนซ้ายขึ้นไปค่ะ Reach your left arm long ค่ะ Twist twist หายใจออกส่งแรงออกไปค่ะ ดี ค่อยๆ เอื้อมมือไปแตะไปให้ถึงปลายเท้า สิบ วินาทีตรงนี้นะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด ค่ะ หก ห้า สี่ สาม สอง and one โอเค hug your knee toward your chest ค่ะ กอดเข่าที่หน้าอกค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สามารถติดตามโปรแกรมต่างๆของเราได้ทาง w w w dot physique fifty seven bangkok dot com หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ at physique fifty seven และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย